สวัสดีครับพี่น้อง มากินของอร่อยกัน ใต้ต้นมะยม หน้าบ้านผมเองครับ พี่น้อง วันนี้ตอนแรกผมว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะ แต่พอผมกินแล้ว อืม อร่อย เลยต้องถ่ายอ่ะ เพื่อได้บอกต่อพี่น้อง เผื่อพี่น้องได้ไปหามากินกัน งั้นมาลงมือกันเลย อันดับแรก จำไว้นะครับ หนูๆน้องๆ ก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ไม่ว่าจะเปิดมือหรือว่ากินช้อน ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี พี่น้องครับ วันนี้พี่น้องสังเกตอะไรหรือเปล่า คนละผืนนะครับ นี่สีฟ้าเช็ดมือนี่สีขาวเช็ดหน้า เพราะว่าอากาศร้อน ร้อนจริงๆพี่น้อง โลกร้อนไง ตอนนี้เขารณรงค์กันเรื่องโลกร้อนนะพี่น้องนะ ผมก็เลยเนี่ย พี่น้องเห็นไหมครับ กระทงเนี่ย กระทงข้างหน้าเนี่ย ผมเย็บเองนะ ผมนึกถึงตอนที่ผมเล่นข้าวหอยเลียงตอนเด็กๆอ่ะ ผมเย็บกระทงมาไว้ใส่อาหาร อย่างน้อยๆก็นึกถึงความหลังด้วย แล้วก็ได้ ช่วยลด โลกร้อนด้วยนะพี่น้องนะ ถึงแม้ว่าอือเราไม่ทำประจำ ทำครั้งเดียว แต่มีความหมายนะพี่น้อง คนเราอะแค่ทำคนละครั้ง พี่น้องคิดดูประเทศไทยเราอะเจ็ดสิบล้านคนนะ เท่ากับเจ็ดสิบล้านครั้งเลยนะครับ ช่วยกันช่วยกัน มาเริ่มกันเลยว่าวันนี้ผมกินอะไร พี่น้องสังเกตดูนะ การจัดผักก่อน นี่ นี่ผักกาดหอม ผักกาดหอม แล้วก็นี่ ผัก ผักอะไรครับพี่เนาะ ที่เขาใส่ในแกงจืดอ่ะ ที่เขาใส่ในยำวุ้นเส้นหรือยำอะไรอ่ะ ผักอะไร กุ้ยช่ายหรือว่าอะไรตั้งโออะไรสักอย่างอ่ะพี่เนาะ ผมก็เรียกไม่ค่อยเป็นโทษทีนะครับ แล้วก็มีกะหล่ำปลี กะหล่ำปลีแล้วก็มี มีต้นหอม มีต้นหอมแล้วก็มี มีแตงกวา นี่พี่น้องผักเยอะเลย แล้วก็มีนี่พี่น้อง แครอทด้วย เออ เพราะว่าผมเห็นคนขายอ่ะ เขาทำผักพวกนี้แต่ว่าเขาหั่นบางๆมารวมกันแล้วมันดูแล้วไม่น่ากิน ผมก็เลยไปซื้อมาทำเองแล้วก็มาแยก อย่าหั่นรวมกันเลยดีกว่า อะไรอย่างเนี้ย อืม นี่ผมทำตามที่คนขายเลยนะครับพี่น้อง แล้วสับผักเสร็จแล้วก็คือ นี่ น้ำจิ้มสามรส คือคนขายเขาเขาให้มานะน้ำจิ้มแต่ว่าของเขาอะจะเปรี้ยวนำอร่อยเหมือนกันแต่ผมมาเป็นคนไม่ชอบเปรี้ยว ก็เลยทำใหม่เป็นน้ำจิ้มสามรสครับพี่น้องเนี่ย อืม ใส่ หัวหอมหัวเทียม ดีปลีสดแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำปลาชูรสนิดนึง มะนาวอร่อย <laughs> ทีนี้ก็เจอของกินครับพี่น้อง แอนแอน ลูกชิ้นปลานึ่ง หรือที่เขาเรียกกันเต็มๆก็คือลูกชิ้นปลาบุ๋มนึ่ง นี่ผมซื้อมาพี่น้องถุงหนึ่งก็ ห้าสิบบาท สิบห้าลูกแต่ผมซื้อมาสองถุงนะพี่น้องร้อยหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวผมแกะถุงหนึ่งก่อนนะถ้าไม่อิ่มค่อยแกะใหม่ ทำไมถึงเรียกลูกชิ้นปลาบุ๋มพี่น้อง เพราะว่าตรงกลางอ่ะเดี๋ยวนะผมจิ้มให้ดูเลย เนี่ยตรงกลางอ่ะมันจะบุ๋มอะพี่น้องเห็นปะครับนั่นแหละตรงกลางจะบุ๋ม แล้วทีนี้ก็มาลงมือกินกันเลย ผมขออนุญาตใช้ตะเกียบทิ่มนะพี่น้องไม่ได้หนีบหรอกตะเกียบทิ่มดีกว่าชัวร์กว่า อืม อร่อยอืม อร่อยพี่น้องแล้วน้ำจิ้มผมนี่สุดยอดเลยอ่ะ อืม ต้นหอม ทำน้ำจิ้มเองไม่นึกอ่ะ อร่อยเฉยเลย แตงกวาครับผม ลูกชิ้นปลาพี่น้อง เรานึ่ง มันจะได้รสชาติของปลาเต็มๆแต่ถ้าเราไปทอดนะรสชาติของปลาจะหายไปก็เหมือนปลาทูนึ่งที่ผมบอกเลยปลาทูนึ่งต้องต้องนึ่งถึงจะมีรสชาติของปลาทูนึ่งถ้าเราไปทอดรสชาติมันก็หายไปหน่อยนะพี่น้องนะ อืม แครอท อืม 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 อืมแมงวันจะมาทำไม อืม ผักกาดหอม อืม อร่อยมากๆเลยพี่น้อง อืม นี่ไง ยอดไอ้เนี้ย ยอดกุ้ยช่ายตั้งโออะ <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้ โทษนะครับ อร่อย ยอดไอ้เนี้ย มันจะร้อนๆซ่าๆขึ้นจมูกนะพี่น้อง อืม กะหล่ำปลี อืม ต้นมะเฟืองหวานพี่น้อง ออกลูกเยอะเลย แต่ลูกยังเขียวอยู่ เดี๋ยวเวลาลูกสุกเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดู ไม่ใช่ต้นนี้นะครับอันนี้ต้นมะยม อันนี้มะเฟืองหวาน อันนี้อันนี้ยอดมันปู อันนี้ต้นสาเดา ข้างหลังกล้องเป็นต้นข่า นี่ต้นกระดังงา ออกดอกเยอะเหมือนกันเดี๋ยวผมเก็บดอกกระดังงาให้ดูนะครับ อืม อืมอืมน่าเป็นเนาะ ดอกกระดังงา เดี๋ยวถ้ามันนั้นแล้วก็จะออกเหลืองๆนะพี่น้องนะตอนนี้ยังออกเขียวๆวางตรงนี้เลยนะครับ อืม อร่อยมากพี่น้อง อืม แครอทก็ว่ากินดีนะพี่น้อง <laughs> ผิวสวย <laughs> กินแล้วผิวจะเหลืองตาจะเหลือง เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ผิวเหลืองอย่างเดียว อืม น้ำจิ้มผมสุดยอดมากเลยพี่น้องเอ้ย อร่อยเฉย อืม ผักกาดหอม อืม ต้นหอม อืม มีอีกหนึ่งอย่าง ตามคำแนะนำน้องชายคนหนึ่งแนะนำมาสองสามครั้งเลยทีเดียว ผมก็พยายามไปหาซื้อตั้งหลายครั้ง ไปตั้งหลายตลาดไม่ค่อยเจอแต่วันนี้เจอก็เลยจัดมาแล้ว นี่ครับผม ลอดช่องใบเตยน้ำกะทิแตงไทยอืม เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่น้ำแข็งนิดนึงพี่เนาะ อากาศร้อนๆจะได้เย็นๆอืม อืม จัดให้แล้วนะครับน้องชาย เนี่ยตามคำแนะนำเลยอยากเห็นผมกินลอดช่อง ใบเตยกับน้ำกะทิแตงไทยนี่ใส่น้ำแข็งด้วยครับ มาครับผม อืม แตงไทยชิ้นใหญ่มาก อืม ลอดช่องครับ อืม แตงไทย อร่อย ผมขออนุญาตซดนะครับพี่น้อง ได้ชื่นใจ อืม <laughs> โทษโทษโทษ อร่อย ขอบคุณครับ